เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับอยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคยครับเมื่อประมาณต้นเดือนนี้ฮะทางไทย Honda ได้เปิดตัวรถออกมาด้วยกัน 3 โมเดลครับซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยก็ได้ให้สื่อที่ไปเปิดตัวทั้ง 3 โมเดลเนี่ยทดสอบเพียงรุ่นเดียวก็คือ Forza 350 ครับซึ่งผมได้ทำการทดสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นรีวิวแล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมยังไงกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนก่อนได้ครับและวันนี้ฮะก็ได้ทดสอบกันสักทีกับเจ้า All New ADV 160 ครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยโมเดลนี้ถือว่าเป็นโมเดลที่น่าสนใจที่สุดเพราะเขามีการเปลี่ยนขุมพลังเครื่องยนต์ใหม่ครับก็คือใช้บล็อก esp+ 160 พิกัดจริง 157 cc นะครับจากตัวคลิก 160 แล้วก็ PCX 160 มาลงใน ADV เป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าหลายคนครับก็บ่นนิดๆหน่อยๆนะครับบอกว่า ADV 150 เนี่ยมันขี่ดีนะแต่ว่ามันตื้อไปสักนิดนึงครับออกตัวหนืดๆไปสักหน่อยซึ่ง ADV 160 เนี่ยครับก็ถือว่ามาตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีและในวันนี้ครับผมจะขอรีวิวแบบ first impression การขี่แบบสัมผัสแรกแล้วกันนะครับเพราะว่าได้ขี่ในบริเวณชานเมืองกทมพวกนี้ครับประมาณสัก70 กิโลเมตรเท่านั้นครับเรื่อง การพรีวิว detail ตัวรถอะไรพวกนี้ครับผมจะขออนุญาตไม่พูดซ้ำนะครับเพราะว่าเวลาในการรีวิวนี้มีจำกัดแล้วก็ได้ทำพรีวิวขึ้นไปแล้วถ้าเกิดใครอยากดูรายละเอียดการพรีวิวเนี่ยก็รบกวนกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนอีกทีหนึ่งครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลามาเข้ากันที่การรีวิวของ ADV 160 กันเลยครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงในส่วนท่านั่งกันก่อนเลยฮะ ADV 160 ก็ยังมีท่านั่งที่เหมือนกันกับตัว 150 ครับก็คืออย่างตัวผมเองเนี่ยสูงอยู่ 175 นะครับแล้วก็สวมรองเท้าบูทฮะก็ยังเหยียบลงได้เต็มเท้าแล้วก็หย่อนได้แบบพอประมาณนะครับอันนี้ก็ถือว่า ทำได้ดีครับเหมาะสมกับคนสรีระไซส์เอเชียจะไม่ต้องเขย่งเหมือนกับพวก 350 เลยพวกนั้นครับเพราะอันนั้นอ่ะเบาะมันจะดูกว้างกว่าแล้วก็สูงกว่าหน่อยครับผม สำหรับน้ำหนักตัวของมันครับผมว่ากำลังพอดีเลยไม่หนักจนเกินไปแล้วก็ท่านั่งต่างๆครับในเรื่องของตัว hand position อ่ะมันเป็น taper fat bar นะครับแต่อยากให้ดูองศาของมันครับคือองศามันเนี่ยกำลังพอดีเลยคือ fat bar หลายตัวที่ผมเห็นนะมันเหมือนจะพลิกๆไปทางด้านหน้าหน่อยครับ แล้วก็มันจะยาวกลางออกมาพอสมควรทำให้เวลามุดรถติดอะไรพวกเนี้ยมันจะมุดลำบากเอาง่ายๆให้เทียบกับตัว ADV 350 ครับอันนั้นมันจะยาวมากแล้วยิ่งติดในส่วนของตัวการ์ดแฮนด์เนี่ยยิ่งทำให้มันมุดการจราจรรถติดๆในกรุงเทพเนี่ยยิ่งยากครับแต่ตัวนี้ฮะคือองศาเนี่ยงุ้มเข้ามาหาลำตัวนิดหน่อยแล้วก็ความยาวของมันครับไม่ยาวมากเวลาผมขี่ลัดเลาะการจราจรในเมืองโหต้องบอกว่าทำได้ดีมากจริงครับในเรื่องของการ control พลิกรถอะไรต่างๆอ่ะคือเหมาะสมมากๆเลยนะครับจุดนี้ แล้วก็ต่อมาก็คือตัว floorboard ของเขาครับคือ floorboard ของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับอย่างเท้าผมเองเนี่ยก็ เรียกว่าไม่ได้ใหญ่จนเกินไปครับสวมรองเท้าก็ประมาณเบอร์ 43อะไรพวกนี้ก็จะเห็นได้ว่ารองเท้าเนี่ยยังอยู่เต็ม floorboard ครับถ้าเกิดใครเท้าใหญ่ๆอันเนี้ยก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงมันอาจจะแบบมีเลยออกมาบริเวณ floorboard สักหน่อยนะครับ เสร็จจุดสังเกตนิดหน่อยก็คือว่าตัว พักเท้าของเขาที่เป็น floorboard เนี่ยครับมันจะสามารถปรับได้2ตำแหน่งก็คือให้เรานั่งชันเข่าแบบนี้กับ ยืดออกไปในลักษณะแบบนี้ครับยืดแบบเหยียดขาออกไปผมรู้สึกว่าการเหยียดขาออกไปลักษณะนี้เนี่ยปกติเราจะผ่อนคลายมากขึ้นทำให้นั่งได้สบายแต่กับตัว ADV160 เนี่ยเนื่องจากตำแหน่งเบาะของเขาครับนี่ดูตรงนี้ครับมันจะมีตัวที่เรียกว่า step ผู้ซ้อนขึ้นมาครับแล้วตรงนี้มันจะล็อกตำแหน่งก้นไว้เลยทำให้เราไม่สามารถขยื่นไปได้มากกว่านี้แล้วตัวผมเองเนี่ยสูงอยู่175นะครับรู้สึกว่าพอถ้านั่งในตำแหน่งเนี้ยจะ control ได้ดีได้สะดวกครับแต่พอเหยียดออกมาเงี้ยจะถามว่า มันสบายขึ้นไหมก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเพราะว่ามันเหยียดออกไปไม่เยอะนะครับจุดนี้สำหรับสรีระผมเองนะแต่ถ้าเกิดคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าพอนั่งเหยียดเท้าออกไปแล้วจะทำให้การขับขี่เนี่ยผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นก็ได้อันนี้อาจจะเป็นที่สรีระตัวผมนะครับต้องย้ำไว้ก่อนเลยเรื่องท่านั่งการขับขี่โดยรวมครับก็ถือว่าประทับใจ control ง่ายเพราะอย่างผมเองเนี่ย ผมขี่รถ ไม่ได้ขี่แข็งมากนะครับแล้วก็มีไปลุยทางออฟโรดเนาะต้องเรียกว่าเป็นออฟโรด enduro เบาๆแบบลงหลุมอะไรพวกนี้ครับเนินแข็งๆนะครับคือเป็นทรายเป็นกรวดอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบลงดินร่วนอะไรขนาดนั้นฮะก็คือมันยังขี่ control ไปได้เวลาแบบยืนเนี่ยครับเดี๋ยวผมลองยืนให้ดูนะฮะ คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้ดีเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยผมเคยขี่รถคู่แข่งของเขาครับแดนมักกะโรนีนะก็คงไม่ต้องพูดแบรนด์นะว่าแบรนด์อะไรคือองศาแฮนด์ของมันนะครับมันจะเป็น หักงุ้มเข้าหาลำตัวแบบเป็นทรงสปอร์ตมากกว่าคือโอเคเวลาขี่ control บนถนนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูเฉียบคมมากกว่าแต่พอขี่ enduro ครับต้องบอกว่าไม่ work เลยเพราะว่ามันงุ้มเข้ามาแล้วมันติดข้อศอกติดลำตัวมากครับแต่ว่าตัว ADV 150 160เนี่ยครับคือพอผมยืนขึ้นอ่ะยังรู้สึกแบบเฮ้ยองศาแฮนด์กำลังดีแล้วก็งอเข้ามานิดนึงครับทำให้การ control อ่ะเวลายืนยังทำได้ดีอยู่ครับอันนี้คือเป็นจุดที่น่าประทับใจของเขานะครับกับการที่ทาง Honda บอกว่ามันเป็น SUV bike ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็น SUV bike แบบขนาดแท้จริงๆฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อถึงเครื่องยนต์นี่ครับ ESP Plus กันครับซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของเจ้า ADV160 คันนี้นะครับ อย่างที่บอกเนาะผมได้เคยรีวิวไปหลายครั้งละทั้งในส่วนของ Clek 160 แล้วก็ PCX 160 ต้องบอกว่ามันทำได้ประทับใจมากๆครับ ถ้าให้พูดกันตามตรงเนาะคันนี้มาลบจุดบอด ของเจ้า ADV 150 เลย เพราะถ้าเกิดใครจำรีวิวที่ผมทำไปเมื่อประมาณสักเกือบๆ3 ปีที่แล้วได้ครับ คือผมชอบ ADV 150 มากเลยนะ แต่มันติดตรงที่ว่าเครื่องยนต์ 150 cc ของเขาอะครับ มันออกตัวหนืดไปหน่อยฮะทำให้มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยยังไม่กระฉับกระเฉงเท่าที่ควร แต่พอมาขี่คันนี้ครับ 160 วันนี้ครับผมขี่ไม่ธรรมดาด้วยนะ ก็คือซ้อน2นะครับกับแอดมินจ๋านะครับโอ้โหต้องบอกว่าน้ำหนักโหลดกัน 2 คนนี่ก็100กว่ากิโลนะ แล้วก็ใส่กระเป๋ากล้องอะไรภายใต้ U-Box อีก คือตอนมุดรถติดครับช่วงเราออกจากบิ๊กวิงเลียบด่วนเนาะ โหการจราจรนี่แบบติดขัดมากครับ แล้วก็คันข้างหน้าผมอะไรเงี้ยฮะก็ขี่กัน คนเดียวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยอัตราเร่งมันแบบพร้อมอยู่ในมือตลอดเวลาทำให้เราแบบปุ๊บเวลาเปิดทีเราสามารถ แซงตามคันหน้าตามลายไปได้เลยอะไรเงี้ยคือเป็นจุดที่ประทับใจมากๆครับ คือ ยังไงดี มันจะมีรถน้อยคันจริงๆที่ผมทำได้แบบนี้ในเวลารถติดๆนะครับแล้วยิ่งซ้อน2เนี่ยหลายครั้งอะผมจะรู้สึกไม่มั่นใจเลย เพราะว่าพอซ้อน2เนี่ยน้ำหนักโหลดเยอะอัตราเร่งมันก็ drop ลงไปถูกไหมครับแต่ว่าเจ้าเนี่ยครับ ADV 160 คือคันหน้าไปได้ขี่คนเดียวผมซ้อน 200 กว่าโลก็ตามลายเขาไปได้ฮะแล้วก็การพลิกรถอะไรเนี่ยคือทำได้คล่องแคล่วมากๆแบบขี่ได้มั่นใจ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยขี่ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นตัว 350 เนาะไม่ว่าจะเป็น Forza หรือ ADV อะไรพวกเนี้ยคือพละกำลังเครื่องของเขามันแรงอยู่แล้ว หายห่วงเลย แต่ว่าพอ สรีระเราอะครับไม่ได้ตัวใหญ่มาก แล้วก็ขี่รถแบบนั้นที่เป็นไซส์ยุโรปฮะแล้วมีคนซ้อนอีกด้วยเนี่ยมันทำให้ความมั่นใจในการ control รถหรืออะไรพวกเนี้ยมันลดลงครับ แต่กับ ADV 160 เนี่ยโอ้โหผมประทับใจมากจริง ๆ เลยกับเรื่องอัตราเร่งแล้วก็ขุมกำลังของเขา เพราะว่าเวลาเราขี่ออกมารอบนอกชานเมืองอย่างเส้นกรุงเทพกรีฑาครับซึ่งเป็นถนนแบบโล่งๆแบบให้ ขี่ความเร็วได้สักหน่อยฮะแต่ต้องบอกก่อนนะว่า วันนี้เราขี่เป็นรูปแบบขบวน ยังไม่สามารถทำแบบในส่วนของ Top Speed Test ให้เพื่อนๆได้รับชมได้ ผมก็ขี่อยู่ประมาณสักช่วง100กว่าๆครับ เพราะว่าต้องตาม marshal นำขบวนนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยในการทดสอบอัตราเร่งถึง top speed เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทดสอบใน Full Review ให้ได้รับชมกันอีกแน่นอนครับ เอาเป็นว่าภาพรวมขุมกำลังเนี่ยประทับใจมากๆ มาลบจุดบอดของตัว ADV 150 เดิมได้ และต่อมาครับเราพูดถึงระบบกันสะเทือนกันต่อเนาะก็คือการสะเทือนช่วงล่างของเขาครับเป็นของโชว่าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยมันเป็นหัวตั้ง telescopic อยู่เนาะมันยังไม่ใช่แบบ upside down เหมือนรุ่นพี่ 350 ของเขา แต่ว่าระยะยุบทางด้านหน้าเนี่ยก็ถือว่ามากพอสมควรนะ ถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณสัก 130 มิลลิเมตรครับร่วมกับ ground clearance ที่มันสูงเนี่ยทำให้เวลาเราลุยหรือแบบปีนป่ายพวกฟุตบาทอะไรเงี้ยครับหรือลงหลุมลึกๆเนี่ยเฮ้ยมันไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะกระแทก fairing ท้องที่เป็นอกล่างเลยเฮ้ยอันนี้ดีจริงๆครับ confirm แล้วเพราะว่าไปลุยมา2คนแบบซ้อน2นะครับลงหลุมเนี่ยผ่านไปได้สบายส่วนช่วงล่างด้านหลังที่เป็นกระปุก sub tank ของโชว่าเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ครับ คือถ้าขี่คนเดียวอ่ะผมรู้สึกผมชอบมันนะเพราะว่าตอนเคย test ตั้งแต่ตัว150เนี่ยมันทำได้ดีครับแต่วันเนี้ยมาขี่2คนผมรู้สึกมันติดแข็งไปหน่อยก็คือเวลาที่ขี่แบบถ้าเกิดเป็นทางเรียบๆอะไรพวกนี้นะครับมันโอเคมากๆเลยมันยึดเกาะได้ดีแต่เวลาจ้ำพวกจังหวะเนินคอสะพานหรือที่เป็นพวกรอยต่อคมๆต้องบอกอย่างนี้ครับมันจะแข็งกระด้างออกมาให้รู้สึกครับรวมไปถึงว่าเวลาที่เราลงไปขี่บนทาง enduro off road พวกนี้ครับเจอหลุมอะไรเงี้ยแบบกระแทกงี้ใช่ไหมอย่างอ่ะสมมติถ้าผมขี่คนเดียวเนี่ยผมก็จะยืนขี่ตามที่บอกไปเลยแต่พอแอดจ๋าครับซ้อนเราไปด้วยเงี้ยพอเราจะยืนเนี่ยมันก็รู้สึกแบบ balance มันไม่ค่อยได้เราก็เลยต้องนั่งขี่ไปกับเขาด้วยเงี้ยครับแล้วเวลาลงหลุมเนี่ยมันเหมือนมันจะเก็บเกือบทุกเม็ดนะตึงตังตึงตังออกมาอ่ะอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงครับว่าตัวเนี้ย มันไม่สามารถปรับในส่วน preload ได้ก็จะมีอาการแข็งๆทางด้านหลังออกมาให้เห็นแต่ถ้าขี่คนเดียวเนี่ยผมถือว่าชอบเลยเพราะว่าการ control การพลิกรถเนี่ยมันดีจริงๆครับคือด้านหน้าเนี่ยต้องบอกงี้ ผมเคยรีวิวคู่แข่งของเขาไปแล้วเนาะที่ผมบอกอ่ะของแดนมักกะโรนีเนี่ยตัวนั้นอ่ะด้านหน้ามันคมคือมันเฉียบคมเลยครับแบบปุ๊บถ้าเข้าเร็วๆเนี่ยแม่งดีเลยแต่ว่าตัวนี้ถ้าขี่บนถนนเมืองไทยผมว่ามันเหมาะกว่านะคือลักษณะของมุมองศาแผงคออะไรต่างๆแล้วการโยกพลิกรถเนี่ยมันทำได้ดีแล้วก็คล่องแคล่วแบบเวลาขี่พวกนี้ครับพลิกทำได้มั่นใจมากๆอ่ะก็แลกกันอันนั้นมันอาจจะแข็งแล้วเข้าแบบคมๆแบบ high speed เนี่ยทำได้ดีแต่ตัวเนี้ยมันจะให้การ control พลิกได้คล่องตัวกว่าครับผมแล้วก็ด้านล่าง ช่วงล่างด้านหลังแข็งไปสักนิดหนึ่งนะอ่ะอันนี้เป็นจุดสังเกตฮะแล้วก็เรื่องของตัว ระบบเบรกครับ คือระบบเบรกอ่ะมันเหมือนเดิมเลยนะกับตัว150ซึ่งครั้งแรกผมก็แบบสงสัยนะว่าแบบเฮ้ยถ้ามันอยู่ในตัว160ที่มีขุมกำลังแรงขึ้นเนี่ยมันจะเบรกอยู่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยจากวันนี้ครับโอ้โห การันตีได้แล้วครับว่าเฮ้ยเอาอยู่เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมซ้อน2แล้วหลายจังหวะเนี่ยคือผมอยู่ท้ายขบวนพอเราอยู่ท้ายขบวนเนี่ยเราก็กดกระแทกคันเร่งแบบโหตามมาอย่างเร็วอะไรเงี้ยแล้วเบรกอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยมันไล่น้ำหนักได้ดีในส่วนของปั๊มนิชิน คือทำได้ดีครับแต่อาจจะต้องกำลึกสักนิดนึงเนาะอ่ะตามสไตล์ของเขาเพราะเขาไม่ได้แบบกำปุ๊บแล้ว หมับแบบ บีบเบรกแล้วจับจึกเลยขนาดนั้นนะฮะมันต้องไล่น้ำหนักลงไปหน่อยแต่ถามว่าเบรกกำลึกๆเนี่ยอยู่ไหมต้องบอกเลยว่าอยู่และจุดที่ผมประทับใจคืออะไรป่ะหลายคนอ่ะอาจจะชอบแซวเขาอะนะว่าแบบเฮ้ย ABS ให้มาเฉพาะล้อหน้าทำไมไม่ให้ล้อหลังมาอ่ะอย่างวันนี้ฮะก็ได้ไปขี่ Off-road Enduro เนาะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราพอเข้าใจโจทย์ของ Honda นะว่าคือเขาไม่ให้ ABS ล้อหลังมาเพื่อให้เราแบบว่าเผื่อกำหลังให้ล็อกเล่นๆหรือแบบ drift ให้ท้ายปัดนิดๆอะไรเงี้ยแล้วเดินคันเร่งออกมันก็แบบได้ character ที่สนุกขึ้นมาในสไตล์รถแบบ Off-road ประมาณนึงอย่างนี้นะครับแล้วจุดที่ผมประทับใจคืออะไรหรือว่าผมลองแบบบนถนน on-road นี่แหละเบรกแต่ด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับก็คือกำเฉพาะในส่วนของด้านหลังก็ เฮ้ยพอล้อล็อกเนี่ยมันไม่รู้สึกว่ามันส่ายเป็นงูครับอ่ะอันนี้คือต้องย้ำก่อนนะว่าบนทาง on road ครับ คือแบบมันล้อล็อกเอียดมาแต่รู้สึกว่าเฮ้ยการ control กับการ setting balance ของตัวรถอ่ะมันทำได้ดีฮะทำให้ผมไม่รู้สึกแบบเฮ้ยล้อล็อกแล้วเหวอขวางอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยผมเคยทดลองในตัว PCX 160 อันนั้นคือเรียนตรงๆว่ามันมีเหวอเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นผม test ช่วงแบบฝนตกอะไรเงี้ยครับแล้วผมเผลอไปกำซ้ายเยอะไปหน่อยล้อล็อกแล้วมันมีอาการส่ายเลยอ่ะอันนั้นตัว PCX นะแต่ตัวเนี้ย ADV ยังไม่มีออกมาให้เห็นครับถือว่าทำได้ดีประทับใจมากๆ
สำหรับถ้านั่งคู่ซ้อนนะคะ ในมุมของจ๋าคิดว่าถ้าเป็นช่วง fairing เนี่ยมันไม่มีปัญหา เพราะว่า เขาไม่ได้ทำมุมแบบว่าแหลมอยู่แล้ว อันนี้โอเคนั่งสบาย นั่งเดินทางไกลไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเป็นตรงมือจับกันตกตรงเนี้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยถนัด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาปกติอะจับมือจับกันตกนั่งซ้อนใช่ไหมคะ การที่แบบว่าผู้ขับขี่อะ เร่งความเร็วแล้วเราจะแบบหงายเงิบ แต่พอจับตรงเนี้ยมันแก้กันหงายเงิบได้ แต่เนื่องจากว่าที่จับกันตกของคันเนี้ยเจ้า ADV160 เนี่ย เขาออกแบบแบบจะเห็นตรงเนี้ยค่ะเขามีที่กั้นเชื่อมตรงเนี้ยเราจับไม่ได้เนี่ยจับไม่ได้เลย เลยทำให้ต้องมาจับตรงเนี้ยบังคับจับได้แค่จุดเดียวพอจุดเดียวปั๊บ เวลานั่งแบบบิดอย่างเงี้ยมันไม่มั่นคงอะค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้อยากแก้ตรงนี้ด้วยเนาะมันจะทำให้รู้สึกว่าเวลาเรานั่งซ้อนเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น แต่ทางนี้ทางนั้นถ้าเกิดแบบมากับแฟนกันหรือสนิทกันก็โอบเอวก็ได้หรือจับไหล่ก็ได้ ถ้าเกิดอยากให้มันมีความปลอดภัยมั่นคง safety มากขึ้นนั่นเองค่ะ
เอาเป็นว่า ภาพรวมกับการทดสอบนะครับต้องบอกว่าวันนี้ทดสอบแค่ first impression เนาะพอดีเวลาอาจจะไม่พอในการรีวิวทั้งหมด เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะมาทำ full review ให้รับชมอีกครั้งหนึ่งเก็บตกประเด็นทั้งหมดเลยทั้งในเรื่องของอัตราเร่งแล้วก็ตัว top speed ครับรวมไปถึงพวก feature detail อื่นๆตรงเนี้ยจะมาเก็บรายละเอียดให้รับชมกันอีกทีนึง สรุปแล้วครับกับการทดสอบรีวิวแบบสัมผัสแรกในครั้งนี้ครับต้องบอกว่า ADV160 ทำได้น่าประทับใจตามที่ผมคาดการไว้เลยครับแล้วก็ราคาแนะนำของเขานะครับอันนี้ผมขอย้ำนะอยู่ที่ 59,000 บาทครับ ซึ่งราคาขายจริงหน้าร้านอ่ะ อันเนี้ยรบกวนไปดูที่ตัวแทนจำหน่าย Wing Center ใกล้บ้านคุณอีกทีหนึ่งครับสำหรับผู้ที่สนใจเนาะ แล้วก็ในคลิปต่อไปครับ ทางผมจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไง ฝากติดตามที่ Channel ของเราฮะ แล้วก็ตัว facebook.com/motorival กันไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารกันแบบ Real Time เลยครับ วันนี้ผมพลแล้วก็ทีมงานขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ